นิทานบำเพ็ญบุญ100เรื่อง เรื่องที่ 46 อปราชิตคหบดี อุบายวิธีดึงคนเข้าวัด สมาทานรักษาอุโบสถ ฟังธรรม กุดุมพีสองพี่น้องทำไร่อ้อย น้องชายถวายน้ำอ้อย แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วตั้งความปรารถนา3อย่าง พี่ชายร่วมอนุโมทนา แล้วตั้งความปรารถนา1อย่าง ครั้งอดีตกาล สมัยโลกว่างเปล่าจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กุดุมพีสองพี่น้อง ชาวพาราณสี มีอาชีพเกษตรกรรม คือทำไร่อ้อย วันหนึ่ง น้องชายไปตรวจดูที่ไร่อ้อย ที่แก่ได้เวลาตัดขายแล้ว เขาตัดอ้อย2ลำ ตั้งใจจะนำกลับไปกินที่บ้าน กับพี่ชายคนละลำ แล้วเดินกลับบ้าน ท่านกล่าวว่า อ้อยสมัยนั้น ตัดแล้ว น้ำอ้อยจะไหลออกเอง ไม่ต้องใช้เครื่องบีบอ้อยเลย เหมือนน้ำที่ไหลออกจากธรรมกรก ฉะนั้น เมื่อตัดแล้วจึงต้องใช้เชือกรัดโคนลำอ้อยไว้ เช้าวันนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากสมาบัติ ณ ถ้ำในภูเขาคันธมาศแล้ว ใคร่ครวญว่าวันนี้เราจะทำการอนุเคราะห์ใครดีหนอ ก็พบว่ากุดุมพีคนน้องเป็นผู้ควรอนุเคราะห์ ท่านจึงถือบาตรและจีวร เหาะมาด้วยฤทธิ์ ลงเดินแล้วมุ่งหน้าสวนทางกับเขา กุดุมพีเห็นแล้วเกิดความเลื่อมใส ดีใจว่าเราจะได้ถวายน้ำอ้อยแก่บรรพชิต หยุดยืนไหว้แล้วกล่าวนิมนต์ให้ท่านรับน้ำอ้อย นำผ้าห่มของตนเองปูลงบนเนินดิน พระปัจเจกพุทธเจ้านั่งลงแล้ว เขารับบาตรมาวาง จากนั้นแก้เชือกรัดปลายอ้อยลำหนึ่งออก ให้น้ำอ้อยไหลลงจนเต็มบาตร ถวายบาตรคืน ท่านรับแล้วดื่มจนหมด เขาคิดว่าพระผู้เป็นเจ้าคงมาไกล คงกระหายน้ำด้วย หิวด้วย เราจะถวายอีก ถ้าพี่ชายจะให้เราจ่ายเงิน เราก็จะจ่าย ถ้าพี่ชายไม่เอาเงิน จะเอาส่วนบุญ เราก็จะให้ส่วนบุญแก่พี่ จึงรับบาตรมา แล้วแก้เชือกออกให้ น้ำอ้อยไหลลงในบาตร ถวายบาตรคืน พระปัจเจกพุทธเจ้าต้องการจะแบ่งน้ำอ้อย ให้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์อื่นๆ ท่านรับบาตรแล้วไม่ดื่ม กุดุมพีไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้ว กล่าวความปรารถนาว่า ท่านขอรับ ด้วยการถวายน้ำอ้อยรสเลิศนี้ ขอผลให้กระผมได้พบสมบัติในเทวโลก มนุษย์โลก และพึงได้บรรลุธรรมที่ท่านบรรลุแล้วด้วยเถิด พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวตอบว่า ขอจงสำเร็จอย่างที่ปรารถนาเถิด แล้วกล่าวอนุโมทนาด้วยสองคาถา เช่น ขอสิ่งที่ท่านปรารถนาแล้วจงสำเร็จ แล้วอธิษฐานให้เขามองเห็นการเหาะกลับไปยังภูเขา และเห็นการแจกจ่ายน้ำอ้อย ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ประมาณ500รูป เขาเห็นปาฏิหาริย์แล้ว ยิ่งยินดีร่าเริง ถึงบ้านแล้ว เขาเล่าให้พี่ชายฟังเรื่องการถวายน้ำอ้อย และอิทธิปาฏิหาริย์ของพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วถามพี่ชายว่า จะเอาค่าอ้อยหรือจะเอาส่วนบุญ พี่ชายฟังแล้วเกิดความสุขความปิติใจ ท่วมท้น กล่าวความปรารถนาว่า ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้บรรลุธรรมที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วด้วยเถิด เป็นอันว่าน้องชายปวารณา 1. มนุษย์สมบัติ 2. สวรรค์สมบัติ 3. นิพพานสมบัติ พระอรหันต์ อรหัตตมรรค อรหัตผล ความเป็นพระอรหันต์ ส่วนพี่ชายปรารถนาเพียงการบรรลุพระอรหันต์ หลังจากสองพี่น้องตายแล้ว ก็บังเกิดในสวรรค์ ดำรงอยู่นานหนึ่งพุทธทันดร เกิดเป็นพี่น้องร่วมกันอีก ในพุทธสมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสี ประสบความสำเร็จในการหาทรัพย์แล้ว พี่ชายขอออกบวช ถึงสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิปัสสี ทั้งสองจุติจากเทวโลกมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นพี่เป็นน้องกันอีก อยู่ในสกุลหนึ่งแห่งพันธุมดีนคร พี่ชายมีชื่อว่าเสนะ น้องชายชื่ออปราชิตะ สองพี่น้องช่วยกันทำงานจนร่ำรวย เลี้ยงดูบิดามารดาให้มีชีวิตสุขสบาย วันหนึ่ง เสนะได้ยินคำประกาศเชิญชวนว่า บัดนี้พระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ เกิดขึ้นแล้วในโลก ขอให้ประชาชนจงให้ทาน จงทำบุญ วันนี้เป็นวันดิถีที่15 จงรักษาอุโบสถ จงฟังธรรม เขาเห็นประชาชนพากันเดินไปพระวิหารเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าวิปัสสี จึงติดตามไปนั่งฟังธรรมด้วย ฟังแล้วเขาต้องการบวชจึงกราบทูลขอบวช พระศาสดาตรัสให้เขาไปบอกลาญาติก่อน เขากลับบ้านไปแล้วบอกแก่อปราชิตะว่าพี่จะบวช น้องชายทักท้วงว่า พี่จะบวชทำไม ผมหวังอยู่ตลอดมาว่าถ้ามารดาตายพี่ก็จะเป็นเหมือนมารดาหรือถ้าบิดาตายพี่ก็จะเป็นเหมือนบิดาตระกูลของเรามีเงินทองมากที่จะให้พี่ทำบุญกุศล พี่อย่าไปบวชเลยอยู่บ้านก็ทำบุญได้ พี่ชายยังยืนยันว่าจะบวชเมื่อร่ำลาบิดามารดาแล้วเดินมุ่งไปพระวิหารมีน้องชายเดินตามอ้อนวอนไม่ให้บวช พระพี่ชายแนะให้คหบดีผู้เป็นน้องชายสร้างพระกันทกุฎีถวายเขาคิดแผนแจกทรัพย์แก่คนที่เข้าวัดฟังธรรม ถึงพระวิหารแล้วเสนะสั่งให้อปราชิตะกลับไปบ้านช่วยไปอยู่ปรนนิบัติพ่อแม่ด้วยตนเองก็อุปสมบทเป็นพระเสนะบำเพ็ญสมณธรรม ไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์ ต่อมาอปราชิตะต้องการบูชาพี่ชายจึงทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์รับมหาทานของเขาตลอด7 วัน เสร็จแล้วเขาเรียนถามพระเสนะผู้เป็นพี่ชายว่า ท่านขอรับท่านเอาตนเองออกจากภพได้แล้วส่วนผมยังไม่ออกจากภพยังพัวพันอยู่ในกามคุณห้าไม่อาจออกบวชได้อย่างท่านขอให้ท่านช่วยบอกบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่ผมจะพึงกระทำด้วยเถิด พระเสนาเถระแนะว่าดีแล้วเธอเป็นบัณฑิตเธอจงจ่ายทรัพย์สร้างพระกันทกุฎีถวายพระศาสนาเถิด อปราชิตคหบดีจึงให้สร้างพระคันธกุฎีที่มีลักษณะเสาทุกต้นประดับด้วยรัตนะ7ประการเช่นต้นหนึ่งประดับด้วยทองคำต้นหนึ่งประดับด้วยเงินมุงด้วยกระเบื้องประดับด้วยรัตนะ7มีหน้าต่างบานใหญ่3บานประดับด้วยรัตนะ7ประการ และให้ทำบ่อบัว3สระโบกฉาบด้วยปูนขาวมีขอบสระชิดกับบ้านหน้าต่าง3บานนั้นเปิดหน้าต่างออกมาก็เห็นบ่อบัวขนาดไม่ใหญ่ ซึ่งพระคันธกุฎีนี้ตั้งอยู่ภายในอารามที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่กับภิกษุสงฆ์นั่นแล ระหว่างกำลังก่อสร้างอยู่ หลานชายคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเดียวกับเขาคือ อปราชิตะ ก็เข้ามาหาขอร่วมสร้างพระกันทกุฎีด้วย เพื่อจะได้บุญบ้าง อปราชิตะผู้เป็นลุงไม่ยินยอมให้ร่วม หลานชายจึงสร้างกุญชรศาลา ศาลาลักษณะคล้ายช้าง ทำด้วยรัตนเจ็ดไว้ด้านหน้า พระคันธกุฎีนั้น ต่อมาครั้งพุทธกาลนี้ หลานชายคนนี้มาเกิดเป็นท่านเมณฑกะเศรษฐี อปราชิตคหบดียังให้ มิได้ใช้น้ำธรรมดาใส่ลงบ่อบัว นำน้ำผสมน้ำหอมที่เกิดจากพืช4ชนิด ยาฟรัน1 ดอกไม้หอม1 กฤษณา1 และกำยาน1 ใส่ลงบ่อบัวแล้วปลูกบัว ทั้งให้ปลูกดอกไม้5สีรอบๆ และให้นำรัตนะ7ประการมาโรยรอบๆ พระคันธกุฎีสูงประมาณถึงหัวเข่า เขามีแผนเรียกคนเข้าวัด ฟังธรรม ไว้ว่า คนที่มีศรัทธาอยู่แล้ว เข้ามาฟังธรรมแล้ว หยิบรัตนะออกไปบ้าง ก็เป็นรางวัลให้เขา ส่วนคนที่ไม่มีศรัทธา ได้ยินข่าวว่า ที่วัดมีรัตนะให้หยิบถือเอาได้ ความอยากได้ทรัพย์ จะทำให้เขาเข้าไปในวัด ฟังธรรม มีโอกาสพ้นทุกข์ได้ เราก็ได้สงเคราะห์ประชาชนที่เข้ามาฟังธรรม ครั้นสร้างและจัดแต่งเรียบร้อยแล้ว ได้ไปบอกแก่พระพี่ชาย ท่านจึงเข้าเฝ้ากราบทูล นิมนต์แทนน้องชาย ให้พระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์เสด็จไปรับ และทรงใช้สอยพระคันธกุฎี พระพุทธเจ้าเสด็จไปและประทับยืนอยู่ที่ประตูพระคันธกุฎี ทรงยืนทอดพระเนตรดูกองรัตนะรอบๆพระคันธกุฎี อปราชิตคหบดีกราบทูลว่า โปรดเสด็จเข้าไปในพระคันธกุฎีเถิด การดูแลรักษารัตนะเหล่านี้เป็นหน้าที่ของข้าพระองค์เองพระเจ้าข้า แล้วสั่งให้ทาสและกรรมกรของตนเองอารักขารัตนะเหล่านั้น โดยมีกติกาปฏิบัติว่า พ่อทั้งหลาย พวกพ่อจงห้ามคนที่เอารัตนะใส่ชายพก ใส่กระเช้า กระสอบ หรือภาชนะอื่นๆ แต่เราไม่ห้ามคนที่ใช้มือนำไป และยังส่งให้คนไปป่าวประกาศว่าท่านอปาราชิตะได้โปรยรัตนะทั้งเจ็ดไว้รอบๆพระคันธกุฎี คนที่ยากไร้ทั้งหลาย เมื่อเข้าไปฟังธรรมจากพระศาสดาแล้ว ขากลับสามารถหยิบรัตนะออกมาได้2กำมือ ส่วนคนที่มีฐานะดี ให้มีสิทธิ์หยิบออกไปได้เพียง1กำมือ รัตนะเจ็ดได้แก่ ทองคำ เงิน แก้วมุกดา แก้วมณี แก้วไพฑูรย์ เพชร แก้วประพาน พระศาสดาทรงรับและใช้สอยพระกันทกุฎีแล้ว เขาจัดการเฉลิมฉลองพระกันทกุฎี นาน9 เดือน ได้ถวายมหาทาน แก่ภิกษุ 6,800,000 รูป ถวายพระไตรจีวร แก่ภิกษุทุกรูป นับแต่นั้นก็มีประชาชนหลั่งไหลกันเข้าไปฟังธรรม ทำให้รัตนะเจ็ดที่กองไว้ในคราวแรกหมดลงอย่างรวดเร็ว เขาให้นำรัตนะเจ็ดโปรยไว้อีก ไม่นานก็หมด เขาให้โปรยไว้สูงเท่ากับครั้งแรก รวม3 ครั้ง และแต่ละครั้งรัตนะก็หมดไปอย่างรวดเร็ว เห็นคนใช้กำมือกำรัตนกองโต นำกลับบ้านแล้วดีใจ เห็นแก้วมณีหายก้อนเดียว กลับเกิดความโกรธแค้น พระพุทธเจ้าทรงแนะวิธีทำเหตุที่ทรัพย์จะอยู่มั่นคง เขานำแก้วมณีมีราคามาก ถวายไว้แทบพระบาท คิดว่าในเวลาพระพุทธเจ้าประทับแสดงธรรม ประชาชนจะเห็นแก้วมณี คนที่มองดูแก้วมณีจะเปรียบเทียบพระรัศมีดุจสีทองจากพระสรีระของพระพุทธเจ้า คนผู้นั้นก็จะเกิดความพอใจไม่มีที่สิ้นสุด ไม่อิ่มที่จะมาเข้าเฝ้า มองดูพระพุทธเจ้า ต่อมามีพราหมณ์มิจฉาทิฐิคนหนึ่ง มาฟังธรรม แล้วทำทีเป็นมีศรัทธา คลานเข้าไปกราบแทบพระบาท แล้วใช้จังหวะนั้นฉวยแก้วมณี ซ่อนไว้ในผ้า แล้วรีบออกไปจากวัด ตอนที่พราหมณ์ก้มกราบนั้น อปาราชิตคหบดีก็เห็นอยู่ เขาเห็นพราหมณ์ลุกออกไปแล้ว แก้วมณีก็หายไป รู้ได้ทันทีว่าพราหมณ์ขโมยไป แต่คนจำนวนมากกำลังนั่งฟังธรรม โดยอาการสงบ ทำให้เขาร้องบอกใครไม่ได้ และติดตามไปก็ไม่ทัน เมื่อพระศาสดาทรงแสดงธรรมจบแล้ว เขาจึงกราบทูลว่าแก้วมณีหายไป ทำให้ข้าพระองค์มีใจโกรธมาก ซึ่งผิดกับตอนที่เห็นคนหยิบรัตนเจ็ดที่โปรยไว้รอบๆพระคันธกุฎีไป ความโกรธเคืองมิได้เกิดขึ้นเลย พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์โปรยรัตนเจ็ดล้อมรอบพระคันธกุฎี3 ครั้ง มีคนกำรัตนะเหล่านั้นไป ความแค้นเคืองมิได้เกิดแก่ข้าพระองค์เลย จิตใจมีแต่ความผ่องใส แต่วันนี้เห็นพราหมณ์ขโมยแก้วมณีไป ข้าพระองค์กลับไม่อาจหักห้ามใจไว้ได้ พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า อุบาสกเหตุใดท่านไม่ทำเหตุที่คนอื่นจะนำทรัพย์ของท่านไปไม่ได้เล่า ทูลถามว่าจะทำอย่างไร ตรัสแนะนำวิธีแล้ว อปาราชิตคหบดีตั้งความปรารถนาว่า พระพุทธเจ้าข้า ตั้งแต่วันนี้ไป พระราชาหรือโจรจงอย่าบีบบังคับเพื่อจะเอาทรัพย์ของข้าพระองค์ไป แม้แต่จะเอาเส้นด้ายชายผ้า แม้สักเส้นเดียวก็ไม่ได้ ไฟจงอย่าไหม้ น้ำก็อย่าพัดทรัพย์ของข้าพระองค์ไป พระศาสดาตรัสว่า ความปรารถนาเช่นนั้นของท่านจงสำเร็จเถิด อปาราชิตคหบดีมันทำกุศลหลายอย่างตลอดชีวิต ตายแล้วเกิดในสวรรค์ จากนั้นก็เวียนว่ายตายเกิดในมนุษย์โลกบ้าง และเทวโลกบ้าง ครั้นถึงพุทธสมัยแห่งพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรา เขาก็เกิดเป็นบุตรเศรษฐีกรุงราชคฤห์ ต่อมาได้เป็นเศรษฐีชื่อโชติกะ ดูเรื่องพระโชติกะเถระ เกียรติยศและการเกิดในตระกูลสูงสำเร็จด้วยบุญ อายัง วันนัง ยะสัง กิตตึ สักขัง อุจจาจากุลีนตัง รติโย ปัทยาเนนะ อุรารา อปราปรา อัปมาทัง ปัสสันติ ปุญญกิริยาสุ ปัณฑิตา ชนผู้ปรารถนาอายุ วรรณะ ยศ ชื่อเสียง สวรรค์ การเกิดในตระกูลสูง และความเพลินใจ พึงทำความไม่ประมาทให้มากยิ่งขึ้น บัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญความไม่ประมาทในการทำบุญ รวบรวมจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา